ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr.กรเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี สวัสดีครับผมดร.กร สุขเกษมนะครับ ก็ มีคนต้องการให้รีวิวงาน ที่ตัวเองคิดค้นนะครับ งานที่คิดค้นก็คือเทคโนโลยีชีวภาพนะครับก็เป็นสารสกัดจากผลิตภัณฑ์ผึ้งนะครับ สิบปีที่ทดสอบกับหน่วยงานภาครัฐ ยี่สิบ ปีในการคิดค้นและคัดเลือกนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณ สามสิบเอ็ด ปีนะฮะสำหรับ ในการทำโครงการตัวนี้นะครับ ก็เลยมาตั้งชื่อว่าเป็น อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่ง ก็เป็นตัวย่อของงานวิจัยแหละครับ เป็นลักษณะน้ำสีเหลืองอำพันนะฮะ ก็มีค่า พี เอช เป็นกรดอ่อนๆนะครับ แล้ว ก็มีค่านำไฟฟ้า เพราะว่ามีพลังงานภายในตัวเองนะครับ สารนี้ก็ผ่านการทดสอบในห้องแลบ มา พบว่ามีสาร ที่ เป็นประโยชน์กรดอะมิโนประมาณ สิบเก้า ตัว หรือ สิบเก้า ชนิดนะครับ ก็ตัวที่ ทำให้เกิดเซลล์ก็มีมากหน่อย นะครับ ส่วน สารพิษต่างๆก็ไม่พบเลย อยู่ในระดับต่ำ ต่ำมากๆนะครับแทบไม่มีเลยนะครับ ส่วน ผล การทำงานนะครับ ส่วนใหญ่จะจะจะถามว่ามันทำงานอย่างไรนะครับสารตัวนี้ก็เป็นเป็นตัวที่ แปลกสักนิดหนึ่ง ในการปลูกพืชของประเทศเราก็มีมีการ คิดค้นนะครับมี มีการ หาหาหนทางในการเพิ่มผลผลิตนะครับ ก็ มีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีปุ๋ยชีวภาพแล้วก็สารชีวภาพที่หมักทำเองนะครับ อยู่ในตระกูลหมักแบบน้ำแบบแห้งนะครับก็พยายามทำกัน ก็มีสูตร เอ่อ เมื่อก่อนก็มีการสอนอยู่ที่ ตึกห้าสิบปีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับสอนอยู่หลายร้อยสูตรนะครับ ก็ ที่ทุกท่านเคยเห็นในอินเทอร์เน็ต ใน YouTube นะครับ ก็มีคนมาสอนมีหวังดีนะฮะ พยายามคิด แล้วก็แชร์ ความรู้ต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังไม่ได้ ผลที่เป็นที่น่าพอใจมากนักสำหรับการเพิ่มผลผลิตนะครับ ดูจาก ในการติดตาม เกษตรกรหลายปีที่ผ่านมานะครับก็อยู่ในระดับต่ำอยู่นะครับ สารตัวนี้ช่วยให้ ทำเกษตรง่ายขึ้น การทำงานของเขา ทำงาน ในด้าน เกี่ยวกับ การดูดซึมของของของพืชนะครับทำให้รากดูดซึมได้ได้ดีมาก ดูดซึมได้มากขึ้น เราก็สังเกตจากมวล ชีวภาพนะครับของของต้นไม้จะเพิ่มขึ้นหลังจากที่มาชั่งน้ำหนักแห้งดูนะครับ ส่วน การสังเคราะห์แสงนั้นก็เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการสังเคราะห์แสงนะครับ ก็จะเห็นว่าหลังจากใช้สิบวันเนี่ยก็ใบก็จะเขียวทั้งพื้นที่เลยนะครับ ก็มีการสร้าง สารที่เป็นลักษณะแว็กเหมือนเหมือนเป็นเงานะครับเขาเรียกว่าคิวทินนะครับ นอกจากนั้นพืชยังสร้างเกี่ยวกับสารป้องกันตัวเองนะครับ อย่างเช่นสารอัลคาลอยด์หรือว่าสารไขมันต่างๆจะเป็นแทนนินลิกนินอะไรต่างๆที่ที่ ที่โรคและแมลงไม่ชอบนะครับ รวมไปถึงการ สร้าง โครงสร้างของเส้นใยบนใบจะแข็งขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็ยังทำให้ตาตาใบ โตเร็ว นะครับทำให้เกิด การกิน หรือว่าทำลายไม่ทันของของโรคแมลงนะครับแต่ถ้าเกิดโตช้านี่ก็จะเป็นเป็น เหมาะสำหรับการทำลายก็ก็อันนี้ก็จะช่วยในด้านของแมลงกับโรคนะครับ เหตุผล ทางด้านปัจจัยแวดล้อมอื่นนะครับอย่างเช่นการผสมลงไปในน้ำน้ำก็ทำให้ เกิดการแตกตัว ทำให้อากาศ มีการแลกเปลี่ยนกัน ทำให้ออกซิเจนเพิ่มขึ้นนะครับทำให้รากได้รับออกซิเจนมากขึ้นส่วนลงไปในดิน ดินก็จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยน เป็นไอออนนะครับ แลกเปลี่ยน สถานะ ก็สามารถทำให้ช่วยให้ เข้าไปในหมวกรากของของพืชได้ได้ดีขึ้นนะครับ ส่วน การดูด ไป เกี่ยวกับการ คลายน้ำหายใจ แลกเปลี่ยนก๊าซบนใบอะไรต่างๆนี่ก็ก็ก็มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้สภาพแวดล้อมปัจจัยแวดล้อมทางด้านดินน้ำเนี่ย มีคุณภาพเหมาะสำหรับการเจริญเติบโตมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นก็จะทำให้สารอินทรีย์ต่างๆบนดิน สลายเร็วนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรค รากเน่าโคนเน่า ถ้าเกิด เป็นกรดดินเป็นกรดเป็นด่างก็ช่วยให้สะเทินนะครับทำให้ ดิน อยู่ในสภาพเป็นกลางที่เหมาะสม ไม่เหมาะสำหรับ การเจริญเติบโตของเชื้อรา นะครับ ด้านอื่นๆก็คงจะ ลืมไม่ได้นะครับเกี่ยวกับความชื้นสัมผัสนะครับ ตัวนี้ อย่างที่บอกไว้ว่า น้ำจะแตกตัว นะครับ จะเป็นบอลขึ้นมา ทำให้ความชื้นสัมผัส มีมีมากขึ้นนะครับ ความชื้นสัมผัสเนี่ยบางที ถ้า มันแห้งเกินไป ปากใบก็จะปิดเร็วนะครับถ้าปากใบปิดเร็วก็ ทำให้การดูด ซึม ก็เกี่ยวโยงกันนะฮะดูดซึมน้อยลงนะครับ ส่วน ในด้านอื่นๆก็เกี่ยวกับการรับแสงหรือการควบคุมอุณหภูมิก็มีส่วนนะครับ ตัวตัวปฏิจากปฏิกิริยาพลังงานตัวนี้บางท่านเรียกว่า ชาวสวนทุเรียนส่วนใหญ่ ก็จะเรียกว่าเป็นเกษตรมิติใหม่นะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกกันนะครับ สำหรับผลงานตัวนี้ก็ตามมาประมาณ แปด ปี ได้ได้มีการนิยมปลูกทุเรียนกันมากนะครับ ก็ สร้างความพอใจนะครับ ให้แก่ชาวสวน ก็วัดกันที่ตัวเงินเลยครับก็ จาก เคยได้หกแสนก็ อาจจะได้ถึงล้านสี่ ล้านห้าล้านหก หลังจากใช้นะครับก็เป็น วัดกันที่ตัวเงินที่เป็นผลกำไรนะครับอย่างชัดเจนนะครับพอเลิกใช้ก็กลับมาได้เหมือนเดิม อาจจะกลับมาได้สี่แสน แต่พอใช้อีกครั้งหนึ่งก็จะได้ล้านห้า นะครับ ก็พูดถึงตัวเงินไปแล้วก็ เรามาพูดถึง อนาคต ที่ จะไปพัฒนาพืช ของของประเทศนะครับ ในด้านรสชาตินี่สำคัญมากนะครับไม่ว่าผัก สมัยนี้มีคนเขา สนใจเกี่ยวกับสุขภาพเยอะนะครับ สนใจเกี่ยวกับ การทานผักนะครับเพราะว่า ทานผักมากๆเนี่ยทำให้ ร่างกาย ดีขึ้นนะครับทำให้ช่วยลำไส้นะครับ สารสารตัวนี้ ก็ส่งเสริมทำให้ผักรสชาติดีนะครับแล้วก็ โตเร็ว สร้างผลกำไรให้เกษตรกรแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพนะครับทำให้ผัก น่าน่าทานมากขึ้น ถ้าไม่ได้ใช้นี่ก็จะอาจจะขมอาจจะ แข็ง รสชาติอาจจะไม่ไม่ดีเท่านะครับในด้านผลไม้ก็ เมล็ดเล็กเนื้อเยอะ เปรียบ พืชแทบทุกชนิดนะครับโดยเฉพาะทุเรียนนะฮะก็มี มี การ ยอมรับมีการ คุยคุยต่อต่อกันไปนะฮะว่ารสชาติ จาก ที่มีการใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งเนี่ยอร่อยมากขึ้นเมล็ดเล็กเนื้อเยอะ เนื้อแห้งนะครับ เปลือกก็จะบางนะครับทำให้ผู้บริโภคไม่เสียเปรียบนะครับ ส่วน ข้าวก็จะมีกลิ่นหอม หลังจากที่ที่หุงแล้ว โดยรวมแล้วก็ตัวนี้มีผลในเรื่องคุณภาพ ของพืชผลผลิต เชิงปริมาณเชิงน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นนะครับก็อย่างที่ที่เห็นนะฮะก็มี มีการออกเอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่า เกี่ยวกับ สุขสบายใจกำไรเต็มสวนนะครับก็มีการเขียน ขึ้นมาจาก ผลงานที่ที่ที่ตามมานะฮะก็ จู่ๆจะไปเขียนแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ เกษตรกรถ้าไม่สบายใจถ้ากังวลอยู่ไปเขียนอย่างนี้ก็ ก็จะมีข้อโต้แย้งนะครับ ทีนี้ การยอมรับในเรื่องของการทำประโยชน์ให้กับเกษตรกรไทยนี่ก็ เป็นที่ยอมรับ โดยตัวเกษตรกรเองนะครับแปดปีไม่ใช่น้อยนะครับถ้าไม่ดี ไม่ไม่ไม่ทำประโยชน์ให้ชาติบ้านเมืองก็ คงจะออกมาในเชิง เอาเปรียบทางการ ทำธุรกิจนะครับ แต่ว่างานเรา องค์กรเราก็ ออกมาในเชิง นักพัฒนาเอกชนนะครับ ก็ มี เขาเรียกว่ามีไฟ มีอุดมการณ์มีหัวใจนะครับที่จะ หาหนทาง ทุกทุก ทุกด้านหรือว่าแก้ไขปัญหา ให้เกษตรกร ในพืชแทบทุกชนิดแต่เกษตรกร มีความเร่งด่วนทางทางการผลิตนะครับอย่างเช่นทุเรียนเร่งด่วนเพราะว่า แรงจูงใจจากราคา นะครับ เป็นพืชตัวเดียวที่สร้างเงินล้านนะให้เกษตรกร แต่ถามว่าจะ ราคาตกไหม ตรงนั้นคงจะไม่ต้องพูดถึงนะครับอันนั้นเป็นอนาคตแต่ปัจจุบันทำก่อนนะครับ มาพูดถึงทุเรียนนิดนึงทุเรียนเป็นพืชที่ อ่อนแอต่อโรคนะครับ แล้วก็สามารถปลูกได้ในดินทุกชนิดไม่ว่าดินเหนียวดินร่วนดินทราย ดินทรายก็ใช้เยอะหน่อยใช้บ่อยหน่อยใช้ อาร์ ดี เยอะหน่อย แต่ว่าอัตราก็คงเดิมนะครับใช้ความบ่อยนะครับห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรฉีดพ่นนะครับ ฉีดก็อย่างที่เล่าให้ฟังไปตั้งแต่ต้นนะฮะว่า เขาช่วยในการปรุงอาหาร เพิ่มประสิทธิภาพ ก็เราก็ฉีดไปที่ต้นที่ใบเลยครับ แล้วก็มีการแตกตัว ของดินน้ำดีเราก็ฉีดไปที่ดินเลยทีนี้สารตัวนี้เนี่ยมันก็มีประโยชน์ทั้งทั้งในพื้นดินแล้วก็ ในด้านของสรีรวิทยาของต้นไม้นะครับช่วยกลไกการทำงานการดูดซึมการเคลื่อนย้ายธาตุต่างๆนะครับ ได้ดีขึ้นนะครับ ก็ สรุป ง่ายๆนะฮะตัวนี้ก็ใช้ ได้หลายแบบ แบบที่หนึ่งก็ใช้ฉีดพ่น ถ้าดินทรายใช้บ่อยหน่อยบ่อยในที่นี้หมายถึงว่า สามวันครั้งห้าวันครั้ง แต่ปกติถ้าดินเหนียว เราก็ใช้เจ็ดวันครั้ง หรือจะผสมน้ำเพื่อรด ทุเรียนหรือพืชอื่นๆสองซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรนะครับ วิธีการใช้ก็ก็ พัฒนากันไป เกษตรกรจะได้ ลดต้นทุนเรื่องยาเคมีเกี่ยวกับ อะไรนะเขาเรียกว่ายาฆ่าแมลงยากำจัดโรค อะไรต่างๆเกี่ยวกับ เป็นเป็นสารเคมีสุขภาพของเกษตรกรก็ไม่ดีนะ ก็อ่อนแอไป ทุกปีทุกปีแต่หลังจากใช้ตัวนี้ก็ทำให้ต้นไม้ มีโรคแมลง ไม่มาก ไม่ไม่อยู่ในขั้นวิกฤตนะครับก็ทำให้ลดต้นทุนไปอีกด้วย สุขภาพดีไป ที่สำคัญก็คือคุณภาพของผลผลิตก็เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้บริโภคนะครับ ก็เราก็ทำ ทุกสิ่งทุกอย่างนะเพื่อ พัฒนาเกษตรอีกฝ่ายอีกอีกด้านหนึ่งอีกหน่วยงานหนึ่งนะครับที่มุ่งหวัง ประโยชน์สู่พี่น้องประชาชน เกษตรกรนะครับเพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้แก่ประเทศ ครับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณนะฮะก็ คงจะ มีอะไรเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะครับ สรุปสัก หลายๆเดือนหน่อยก็ก็จะมาเล่าให้ฟังว่า เราทำงานกันไปถึงไหนแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ไฟในใจ ไม่เคยหมดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา